ลองชิม สี่ สินค้ารสบราวน์ชูการ์ครับ ที่โค้กนำมารีวิวก็จะมีนมบราวน์ชูการ์ซอยราคา ยี่สิบ บาท ปริมาณ สองร้อยสามสิบ มิลลิลิตร จัสท์ดริ้งค์ รสชานมบราวน์ชูการ์ราคา สามสิบเจ็ดจุดห้า บาท ปริมาณ สองร้อยหกสิบ มิลลิลิตร พุดดิ้งชานมไต้หวันบุกบราวน์ชูการ์ ยี่สิบสอง บาท ปริมาณ เก้าสิบห้ากรัม โยเกิร์ตคาราเมลบราวน์ชูการ์ สิบแปด บาท ปริมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัม เริ่มที่นมบราวน์ชูการ์ซอยครับ อันนี้มีวุ้นด้วยนะครับ เขาบอกว่าเป็นวุ้นมะพร้าว รสชาติหวานไม่มาก มีความมันๆของนมถั่วเหลือง กลิ่นเนี่ยจะหอมนมถั่วเหลืองกับกลิ่นชาแบบอ่อนๆครับ ต่อไป จัสท์ดริ้งค์ รสชานมบราวน์ชูการ์ครับ อืม กลิ่นหอมชามากๆเลยครับ โอ้สีดูเข้มข้นมากๆเลย ชิมครับ อืม เข้มข้นอ่ะโคว่าอันนี้อร่อยนะ หอมกลิ่นบราวน์ชูการ์รสชาติเข้มข้น แต่ความหวานเนี่ยไม่มากนะครับ อันนี้เป็นสินค้าออกใหม่ของ จัสท์ดริ้งค์ นะครับ เป็นชานมบราวน์ชูการ์ไม่ใช่นมสดนะครับ ต่อไปพุดดิ้งชานมไต้หวันบุกบราวน์ชูการ์ครับ แกะออกมาข้างในเป็นแบบนี้ครับ ฝั่งนี้น่าจะเป็นพุดดิ้ง ส่วนฝั่งนี้น่าจะเป็นบุกบราวน์ชูการ์มั้งนะ เทไปเลย อ๋อเป็นบุกครับ อันนี้เป็นบุก ชิมครับ หอมกลิ่นชารสชาติหวานหวานมันๆ ตัวไข่มุกบุกเดี๋ยวจะมี texture แบบกรึบๆครับ ต่อไปโยเกิร์ตคาราเมลบราวน์ชูการ์ครับ เนื้อข้างในจะเป็นแบบนี้ครับ มีบุกไข่มุกมาให้ด้วยชิมครับ อันนี้จะหอมกลิ่นโยเกิร์ตแล้วก็มีกลิ่นคาราเมลกับกลิ่นบราวน์ชูการ์อ่อนๆ รสชาติจะออกเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็หวานหน่อยๆ ส่วนบุกไข่มุกเนี่ย texture จะออกหนึบนิดๆโค้กสรุปเลยนะครับ นมบราวน์ชูการ์ซอยเนี่ยเขาจะเด่นเรื่องหอมกลิ่นนมถั่วเหลืองกับ brown sugar จัสท์ดริ้งค์ เขาจะเด่นเรื่องกลิ่นหอมชากับ brown sugar และรสชาติเข้มข้นมากๆ พุดดิ้งเนี่ยเขาเด่นเรื่องไข่มุกเคี้ยวเพลินครับ ส่วนโยเกิร์ตเนี่ยเขาว่าเขาเด่นเรื่องรสชาติหลากหลายครับ มีความเปรี้ยวหวานแล้วก็มันๆ จริงๆโค้กว่าอะไรที่เป็นบราวน์ชูการ์เนี่ยอร่อยทุกอย่างเลยครับ แล้วโค้กขอป้ายยาอีก สอง อย่างนะครับ คือชานมไต้หวันกับมัทฉะลาเต้ของ จัสท์ดริ้งค์ สองรสชาตินี้ก็เด็ดครับ โค้กแนะนำให้เพื่อนๆซื้อมาลองชิมกันดูนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเลย แล้วเพื่อนเคยกินน้ำหรือขนมอะไรที่เป็นรสบราวน์ชูการ์ฝากคอมเมนต์บอกโค้กด้วยนะครับ